สวัสดีค่ะ หัวหอมนะคะ ผักประจำบ้านของทุกคนนะคะ ใครจะรู้ว่าหัวหอมมีประโยชน์มากนะคะ หัวหอมนะคะมีสารนะคะ ป้องกันมะเร็งนะคะ ป้องกันมะเร็งนะคะ ทานดิบๆนะคะ คือดีมากนะคะ คุณหมอจากออสเตรเลียนะคะ ท่านได้ลองทานดูแล้วนะคะ มีสารมีสารต่อต้านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีผักมาแนะนำนะคะ จะเรียกว่าเป็นราชินีผักเลยก็ได้นะคะ ทานบ่อยๆนะคะ ราคาแบบว่าไม่แพงมากนะคะ มีประโยชน์มากมายและมีอยู่ทุกบ้านนะคะ บ้านไหนก็มีนะคะ หัวหอมแดงนะคะ หัวหอมแดงเล็กจะมีจะมีประโยชน์มากกว่าหัวหอมใหญ่นะคะ ทานแบบสดๆนะคะ หอมแดงสดนะคะ ทาง ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ แนะแนะนำนะคะ ให้ผู้ใหญ่ทานอย่างน้อยนะคะ สี่ร้อย กรัมนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็มีสารนะคะ สารสำคัญนะคะ คือสารเควอชิตันนะคะ ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ และมีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบนะคะ อันทรงพลังนะคะ ซึ่งคุณหมอแนะนำเลยนะคะ ทานได้นะคะ